Love Eat on Air ชวนแชร์
ชวนชิม
มาแล้วจ้า จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์วงการวิทยุ
ฮะ ใช่ครับผม
ที่จะมาไลฟ์กิน
ชาบู
และวันนี้แขกรับเชิญของเราไม่ธรรมดาฮะ และแขกรับเชิญของเราใน EP นี้นะครับผมได้แก่
ฮะ
ใครครับใครครับ
คุณเอครับผมจากร้านชาบูยูเดลิเวอรี่เชียงใหม
ครับ
เย
สวัสดีค่รับสวัสดีครับสวัสดีครับ
้
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผมเอนะครับเอชาบูยูนะครับ
ครับ
ครับ
หรือว่าเพื่อนๆในวงการมอเตอร์ไซค์จะรู้จักกับเอเรียลไบนะครับหรือว่า
อ่
พี่เอเรียวไบ
เอ
า
เอ็มคอร์ดมอเตอร์ทอล์คครับผมเป็นพิธีกรของรายการวิทยุ
โอ้
นะฮะของ m c o t ด้วยนะครับ
โอ้โหสุดยอด
โอ้สุดยอดครับผม
วันนี้นะครับชาบูยูเดลิเวอรี่
โอ้ ครับ
ทำไมถึงมาเริ่มทำชาบูเดลิเวอรี่ฮะ
ผมอะเมื่อก่อนผมทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว หลังจากนั้นก็ได้ไป ลงทุนที่ประเทศต่างประเทศนะเขมรนะครับ
ครับ
ไอ้ยะ
ก็ไปเปิดอยู่ช่วงหนึ่งแล้วทีนี้ก็กลับ
ผม
ครับผม
มาพอกลับมาก็มารู้จักกับพี่เจ้าของแบรนด์เนี่ยครับชาบูยูเนี่ย
อืม
อืม
เขาทำอยู่ที่พัทยา
ครับผม
ระยองแล้วก็ชลบุรี แล้วก็คุยกันว่า จะมาเปิดที่เชียงใหม่ แต่พอดีมันเป็นยุคนี้พอดีนะฮะ
อืม
ครับ
มันก็เลยทุกอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนไปเป็น new normal
อ่า ใช่
อ่า
เราก็เลยปรับเปลี่ยนรูปแบบของร้าน
ใช่
ครับ
จากร้านที่จะทำเป็นร้านแบบบุฟเฟ่อะไรต่างๆเนี่ย
อ่า
เราก็จับ ชาบูอะไปเสิร์ฟคุณถึงบ้านเลย
ครับ โอ
อืม
ไปเสิ้ร์ฟกันถึงบ้านเลย คุณไม่ต้องออกไปไหน ไม่ต้องเสี่ยงโรคภัย ไม่ต้องกลัวรถติด
อืม
ไม่ต้องเป็นห่วงว่าคุณจะไม่มีที่จอดรถอะไรต่างๆนะครับ
อืม
เรา
ครับผม
อืม
พร้อมที่จะเอาไปส่งถึงบ้านเลย ใช่ครับ
ไม่รอให้เงินเข้ามาหาเราวิ่งเข้าไปหาแล้วก็เสิร์ฟความสุขให้กับลูกค้าเลยถือว่าแจ่มเลยนะครับเมนู
ใช่ครับใช่
ครับ
เด็ดมีอะไรบ้างฮะเดี๋ยวให้พี่เอ๋แนะนำผ่านกล้องดีกว่าฮะแต่ละอัน
ครับ มันจะมีอย่างนี้ครับ ชาบูนะครับของเราจะมีเป็นชาบูน้ำดำ
ครับ อืม
อืม
นะฮะมันจะมีชุดใหญ่ 499
ครับ ครับ
ฮะ
นะครับ ชุดเล็กชุด L นะครับไซส์ L ก็คือชุดหมูน้อยเนี่ยจะอยู่ที่ 399นะครับ
อืม ครับ
อืม
แล้วก็ชุดต่อมาก็คือชุดเล็กก็
อืม
299
อืม
อืม
แล้วก็ 199 แล้วก็ชุดเนื้อชุดใหญ่
ครับ
499
อืม
อืมครับผม
นะครับ แล้วก็มีชุดหมูเสริมกับเนื้อเสริม
อืม
มาให้นะฮะ
เข้ามาใกล้ดิพี่
ครับผมเนี่ยตามนี้นะฮะ
นี่ครับตามนี้เลยนะฮะนี่ครับนี่นี่
นี่ครับผม
เอาเป็นว่างบมีเท่าไหร่ก็จัดมาเท่านั้น
ชัดๆอ่า
ก็คือ
ใช่ใช่
เดี๋ยวอธิบายก่อนว่ามันต่างกันยังไง
ยังไงฮะ
499 399 299
อืม
ครับ
4 499 เนี่ย
อืมอืม
คือเราจะมีเป็นเกี๊ยวเป็นลูกชิ้น
อืม
มีเกี๊ยวโชว์เกี๊ยวได้พี่เดี๋ยวมันต้องรีวิวด้วย
นะฮะ เกี๊ยวกุ้งแบบว่าเกี๊ยวกุ้งชีสนะครับ
ใส่กล้อง โอ้ชีสด้วย
อ่า
ครับผมเป็นกุ้งชีสนะครับ
โอ้โห
แล้วก็เต้าหู้ปลาแล้วก็ลูกชิ้นปลานี่ไม่ต้องห่วงนะของทุกอย่างเนี่ย
อ๋อ
import จากชลบุรี
อ๋
ชลบุรี
นะครับนะฮะแล้วก็เราแพ็คมา
อ
แสดงว่าที่โรงงานแล้ว
จากโรงงาน เป็นแพ็กเกจเรียบร้อย
ทุกอย่างมาจากชลเลย
โรงงานเนี่ยจากหมูนครปฐม
นครปฐมแต่อาหารทะเล
แต่ว่าเกี๊ยวเคี้ยวอาหารมาจากชลบุรีแบรนด์มันเป็นแบบ
นะ
นี่เป็นหน้าพี่เอป่ะฮะหรือว่าเป็นแบรนด์ของ
นี้ ไม่ใช่ครับทำไมต้องชี้นิ้วนะครับเพราะว่าก็คือ
ทำไมต้องชี้ฮะ
สโลแกนของชาบูยูคือ ชาบูยูชาบูของคุณ
อ่
อ่
ก็เลย
า
า
ชี้ไปว่าเออเนี่ยชาบูยูนะชาบูของคุณนะ
ครับ
อืม
ของคุณคืออะไรของคุณคุณกินไง
อืม อืม
ให้คุณเพื่อความอร่อยและเพื่อความสุขของคุณเอง
อืม โอ้ยโย
ครับผม
ดูดีมีสาระด้วยนะครับผม
ครับ
เป็นครั้งแรกในประวัติการครับที่เราจะมากินชาบู
ถูกต้อง
ครับผม
ผ่านหน้าไมค์ผ่านหน้าปัดวิทยุที่
ครับผม
104.75 ใครเพิ่งเข้ามาตอนนี้กด love กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มานะครับอาจจะมีชุดเซ็ตๆเล็กๆแจกให้ก็ได้
อ่า
อ่ะจัดมาจัดมาจัดมา
เอาง่ายๆขอให้แชร์เยอะก่อน
เอางี้
ยังไงยังไงฮะยังไงฮะ
ดีกว่าผมให้เลยชุด199นะถ้าเกิดว่า
กติกาคือยังไงครับพี่เอ๋
กติกาเอาดีเจว่าเลย
แสดงว่าไม่ได้คิดมา
ไม่ได้คิดเลยแต่พร้อมแจกไง
ใช่นะฮะ 199ชุด199มีอะไรบ้างครับพี่
ก็มีหมูครับแล้วก็ในชุดอ่ะของเราจะมีน้ำจิ้มอยู่แล้วนะครับน้ำจิ้มจะมีให้ก็คือน้ำจิ้ม
มีความพิเศษยังไงฮะน้ำจิ้ม
เนี่ยพิเศษที่สุดก็คือผมกล้าท้าเลยว่าในเชียงใหม่ไม่เหมือนใครเดี๋ยวดีเจลองชิมในรายการแล้วบอกนะครับว่าเหมือนร้านไหนถ้าเหมือนร้านไหนเดี๋ยวผมจะไปเผาร้านนั้น
ครับ ครับ
เออไม่ใช่ผมว่าไม่เหมือนเพราะว่าสูตรของเราเป็นสูตรเฉพาะจริงๆนะครับ
อืม
มันวิจัยมาแล้วก็วิเคราะห์มาแล้วกว่า4ปี นะฮะ
คือว่าเขาชอบในการกินนั่นแหละ
ใช่ครับเป็นน้ำจิ้มสูตรยู
แล้วก็จัดของอร่อย สูตรยูเลย
นะครับ ครับผม
สูตรเฉพาะอ้าว
อีกอันหนึงก็จะเป็นน้ำจิ้มซุกี้ทั่วไปนะครับแต่ว่าของเราเข้มข้นค่อนข้างจะเข้มข้นมากนะครับผม
นะครับผม ถือว่าเข้มข้นมากๆเลยนะครับอย่างที่บอกกันไปเซ็ตมี199นะครับผมจนราคาถึง499
ครับผม
จะกินกี่คนก็ว่ากันไป199นี่คนเดียวหรือ2คนที่ว่า
199เนี่ยเหมาะสำหรับสองท่าน
2ท่าน
ครับผม
ถ้ากินจุหน่อยคนเดียวก็ได้อยู่
ใช่ครับ
นะครับผมตอน
แต่ถ้าอยากอิ่มแน่นๆก็ต้องไปหามาเสริมครับเพราะเรามีชุดเสริมเนื้อเสริมหมูเสริมขายด้วยได้ครับผม
อ๋อสั่งเพิ่มได้ add on เข้าไปได้
ได้ครับผม
ตอนนี้มีทุกอย่างครบแล้วครับพี่
ครับผม
มาเลยอาเฮีย
อ้าวแทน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 
โอ้โห
ครับผม
แทน โอ้โหมาเป็นหม้อฮะ
โอ้ ไอ้หม้อมันทำไมใหญ่อย่างเงี้ย
ยังไงดีฮะโอ้โหหม้อใหญ่ขนาดนี้
อ่า
เอามาหลอกเฉยๆ
อ๋อเอามาหลอกอ้าว
อ๋อโอ้เป็นตลกสายอุปกรณ์
ของเราผ่านจากโรงงานมามีอย.นะครับทุกอันมีอย.หมด
ครับผม อย.นี่ย่อมาจากอะไรฮะ
อืม
อร่อยครับ
ถูกต้องเลยฮะ
นั่นไงว่าละ
เริ่มจากอะไรดีฮะกินชาบูยูเดลิเวอรี่แบบส่งถึงที่
เริ่ม อ่ะเริ่มจาก
ชุด ที่พี่เอามาในชุดราคาเท่าไหร่นะฮะ
499ครับผม
499ชุดใหญ่มาฮะคุณผู้ฟังครับ
ครับชุดใหญ่ครับ
โอ้
ผม
ชุดใหญ่นี่ทานได้ทั้งหมด5-6คนอิ่มนะครับ
วันนี้จัด499 มาเลย
เอามาสลับกล้องให้ดูเลยฮะตอนนี้ ชาบูชาบูเหลือเกินนะฮะตอนนี้น้ำดำนี่ทำไมถึงเลือกเป็นน้ำดำมา
คือจะเล่าเรื่องของชาบูให้ฟังก่อนนะครับ
มาเลยพี่ผมอยากฟังมากเลย
เรื่องของชาบูเนี่ย มันเกิดมาจากประเทศญี่ปุ่น
ครับผม
นะครับต้นตำรับญี่ปุ่นก็คือซอสญี่ปุ่นต่างๆเนี่ยเขาก็จะเป็นน้ำดำนะครับไอ้บ้านเราที่เอามาใส่เป็นน้ำใสเป็นน้ำต้มยำนี่คือเขาดัดแปลงมานะครับ
น้ำดำ คือ mix ให้เหมาะกับแต่ละที่
อ๋
ใช่ครับแต่
อีสานก็เป็นแจ่วอะไรอย่าง
อ
ใช่อีสานก็คือ
นี้
อืม
แจ่วนั่นเองนะฮะ
นะครับผม
มันเป็นแห้งเลย
ก่อนอื่นก็เอาผักลงเลยฮะ
อ่าครับผม
เอาผักลงนะฮะ
ครับเอาผักลงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมเก็บหมูกลับบ้านเลยนะครับผม
ครับผมผม
ใช่ครับพี่
ครับผม
ครับ
ไม่น่ามาครับรายการอย่างนี้ครับพี่
ไม่ใช่ละ บูน้ำดำนะคือต้นตลาดคือต้องน้ำดำ
ต้นตำรับต้องน้ำดำเท่านั้นครับผมไอ้ที่บ้านเราที่
อ๋อครับ นอกจาก อ่า
รสชาติของคนไม่เหมือนกันพื้นที่เนาะอย่างบางคนเป็นคนบ้านเราชอบแซ่บๆก็จะไปใส่หมาล่าไปอะไรเงี้ยแต่ที่อยู่เนี่ยจะมีน้ำดำก่อนครับนำไปแต่ว่าถ้าเป็นที่ร้านจริงๆแล้วอ่ะ
อืม อ่านะ อืม อ่ะ
ก็ ถ้าร้านเราเปิดอ่ะก็จะมีครบทุกน้ำอ่ะเชิญครับดีเจครับ
โอ้โห เลือก
เอาเลยครับน้องท็อปก่อนเลยฮะ
นะครับผม น้องท็อปครับ
ครับผมผมครับพี่
เดือดแล้วครับ
ผมจะปล่อยจอยยังไงนะฮะควบคุมรายการด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับเดือดแล้วครับ
ก็เริ่มเดือดแล้ว
วิธีกินชาบูที่ถูกต้องนะครับจริงๆถ้าจะให้อร่อยนะครับ
ยังไงฮะยังไงฮะ ครับ
ฮะ
แล้วก็รู้ถึง รสชาติของหมูนะครับ
ครับผม
เอาไข่มานะครับไข่ขาวเอาไข่ขาวออกแล้วเหลือแต่ไข่แดงนะครับแล้วตีตีไข่แดงนะครับ
เอาไข่แดงอย่างเดียว ครับ
แล้วก็เอาลวกๆชาบูพอสุกแล้วก็จุ่มกับไข่กิน
อ๋อ อ๋อจะอร่อย
อย่างนั้นก็คือสุดยอดอร่อย
สุดยอดชาบูแล้วแหละ
ต้นตำรับนะ
คือ ญี่ปุ่นเขาจะกินแบบนั้นกัน
อ๋อครับโดยน้ำก็เป็นน้ำดำ
นะครับ น้ำดำ
อ๋อ
ครับ
นอกจากน้ำดำแล้วเนี่ยของพี่ดำไหมครับ หมายถึงว่าแขนนะครับผมหมายถึงขี่มอเตอร์ไซค์
เอาแขนดำขี่รถ
ขี่มอไซค์อย่าง
ตากแดดอะไร
อ่า
นี้แหละ
โอ้
โอ้โหสะดุ้งหมดเลยครับผม
นี่ครับผมสันคอนะครับ
นี่นี่นี่บางๆครับบางๆ
เนื้อสันคอนะฮะ
ของเราต้อง 1.5 มิลเท่านั้นนะครับผม
1.5 มิล
1.5 มิลบาง
ครับผม
พี่เด่นไปเอาไม้บรรทัดมานี่ครับ
เฉียบ
อ่า
โอ้ยไวมาก
เห็นบ่หันบ่
จริงๆ
ครับ
หันบ่
อย่าไปลวกนานนะฮะชาบูปกติอ้าวคุณผู้ฟังที่กำลังดูยันไลฟ์อยู่นะฮะแล้วก็ฟังวิทยุอยู่ต้อนนี้
โอ ตายตายตาย
ถามมันก่อน
ต้องโดนน้ำจิ้มยูก่อนเลย
ถามมันก่อน
เดี๋ยวขอแบบไม่เอาน้ำ
อ่า
ไม่จิ้มเลย
จิ้มก่อน
อ่า
แบบไม่จิ้มเลย
ไม่จิ้มเลยอ่า
แบบไม่จิ้มดูคุณภาพ
ขออนุญาตถอดหน้ากากขว้างนะครับผม
ของเนื้อสันคออ้าวน้องท็อปชิม
โอเค
นี่ฮะ
เลยฮะ
อ่าเป็นไงฮะ
อ้าวพี่ดูก่อนนะ
เข้าเนื้อไหมฮะ
อ๋อเข้าเนื้อแสดงว่าตังค์ไม่ค่อยมี
เข้าหน้า
อ๋อมาถึงรสชาติของน้ำชาบูเข้าในเนื้อสันคอไหม
<laughs> ใช่เข้าเนื้อครับ
เข้าไหมฮะน้องท็อป
เข้าหน้ามากพี่ไอร้อนเนี่ย
ครับผม
ไอร้อนเลยนะครับผม
ครับผมอุ้ย
เป็นยังไงฮะ
ไม่ต้องจิ้มยังอร่อยเลยครับน้ำซุปเข้มข้นมาก
ครับผมครับผม อ่า
อันนี้พูดจริง
อันนี้นี่ครับดีเจ
ครับผมของพี่
โนโนครับ
จัดไปฮะ
เอฮะเอาคุณผู้ฟังครับผมจะขออนุญาตชิมก่อนนะฮะชิม
โนครับ
เอาเลย
ผ่านกล้องวายนะฮะแบบไม่อะไรสักอย่างเลยนะฮะ
ยังไม่จิ้มครับ
โอ้นี่อันนี้
กลมกล่อม
อันนี้สามชั้นครับ
สามชั้นนะฮะ
ครับสามชั้น
สันคอบางฮะ
ขาดไม่ได้เลย
ครับ
ฮะ
สันคอบางกลมกล่อมลวกไม่ต้องนานนะน้ำเดือดนะ
ครับ ครับ จุ่มครับผ่านน้ำแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็ทานได้เลย
น้ำเดียวพอแล้ว
ครับน้ำเดียวพอแล้วครับผม
ครับ ใช่ถ้าสองน้ำเนี่ยไปที่อื่น
ครับ
น้ำ
นี่สามชั้นครับนี่สามชั้น
น้องท็อปชิมเลยครับบางมากๆอยากจะบอกฮะคุณผู้ฟังว่าเนื้อสันคอของร้านชาบูยูที่พี่เอคัดมานะฮะตอนนี้ดูผ่านไลฟ์นะครับเนื้อนุ่มบางแล้วก็เหมือนที่บอกเลยว่ามันเข้าเนื้อจริงๆฮะไอตัวน้ำดำเนี่ยมันแค่จุ่มลงนิดเดียว
มามาเดี๋ยวพี่เสิร์ฟให้มา โน่มา ครับ กลิ่นเป็นยังไงครับกลิ่นโอ้โห
มัน กลิ่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงฮะเดี๋ยวไปลองวัดกันตอนกินเสร็จแล้วก็ซักเสื้อผ้าที่บ้านนะฮะ
ครับ อ่าใช่แน่นอนติดมา
แต่กลิ่นหอม
หอมหอม
ครับ
กลมกล่อมก่อนนะ
คือชาบูเนี่ยต้องบางนะฮะ
ต้องบางใช่ใช่ใช่
ถ้ามาหนาเนี่ยคือหมูกระทะ
เนาะ
นะครับ
อร่อยครับคุณผู้ฟังมันต้องจิ้มน้ำจิ้มเลย
มันจะแข็ง
เอ้ยอ่ะ
ครับผม
แต่เขาบอกว่าเขาโฆษณาโม้เยอะมากเลยว่าน้ำจิ้มเขาอร่อย
น้ำจิ้มเนี่ยเด็ดสุดมา
น้องท็อป
ฮะ
เดี๋ยวจัดแบบน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเด็ดเดี๋ยวผมจะชิมกับน้ำ
ครับผม
ทุลักทุเลกันหน่อยนะพี่วันนี้นะ
จิ้มแล้วเนี่ย
อ่า
น้องท็อปชิมเลย
ครับผม นี่มีผักด้วย
เนี่ยกินชาบูผ่านวิทยุอ่ะคุณผู้ฟังนะ
ครับ
ถูกต้องครับ
ไม่รู้เป็นยังไงลองคลิกเข้ามาดูหน้าเพจ
ก็ Delivery นะฮะถึงบ้านจิ้มน้ำจิ้มสูตรอยู่แล้วครับ
North Wave หน่อย อันนี้น้ำจิ้มสูตรยูแล้วฮะ
ครับผมครับผม
สูตรพิเศษมันพิเศษยังไงฮะคือสีแดงๆนั่นแหละ
อ่าลองดูครับลองดูครับ
ลองชิมดูนะฮะ
มันไม่ใช่น้ำจิ้มสุกี้นะครับอันนี้
กิน หอมๆเปรี้ยวๆหน่อย
ครับ
นะฮะนี่ไม่ได้กินนะนี่ดมเฉยๆนะอร่อยฮะ
โอ้ย สุดยอดฮะสุดยอด
เป็นไงฮะ
คิดถึงพวกอยากไปจิ้มกับซีฟู้ดเลย
อ่า
นะฮะ
คือรสชาติอ่ะมันจะออกซีฟู้ดหน่อยๆแต่มันเป็นสีแดง
ครับ อืม
แล้วก็มันจะออกซุกี้นิดๆ
อ่า
ความหอมของงามันจะเชิดขึ้นมา
มันผสมผสานแล้วก็กินแล้วก็มัน
ใช่ครับผม
น้ำจิ้มสูตร
หอมอร่อย
ครับ
signature
น้ำจิ้มนี่แยกขายด้วยไหมฮะหรือว่า
แยกครับน้ำจิ้มมีครับ
ทุกอย่างมี custom ขายหมดเลยโอ้ได้เอาคุณผู้
ใช่ครับแยกครับ
อืม
ฟังครับ
แยกครับ
ไม่เหมือนที่เคยกินที่อื่นจริงๆนะพี่อย่างที่พี่
อ่
อ่
ว่า
าใช่ไหมบอก
า
อืม
แล้วว่าไม่มีฮะไม่มีแน่นอนเพราะมันเป็นสูตรของร้านยูอย่างเดียว
ใช่ ร้านยูอย่างเดียวนะฮะ
ครับผมนี่สามชั้นลองสามชั้นแล้วจิ้มแบบยู
อ่ะเอาเมื่อกี้น้ำจิ้มอะไรฮะ
นะ ยูนั่นแหละครับนี่ก็จะว่าเอาสามชั้นบ้าง
น้ำยูอ๋อนี่สามชั้น
โอ้ยแซ่บ
ครับผม
กินคล่องฮะคุณผู้ฟัง
ครับ
โอ้ดีมากเลย
โอ้โห กินน้อยๆเป็นยาระบาย
ครับผมกินเยอะๆแล้วครับเป็นอะไรครับ
ครับ
กินมากๆเป็นยาอายุวัฒนะครับผม
อ่าใช่ครับผม
ต้องแบบผมเลยฮะ
ครับ
แล้ว
ตอบแบบไม่ได้กินต่อ หมดเวลาเลยฮะโอ้โหใช้ได้เลย
โอ้ทีมงานนี้น้ำลายสอนะครับตอนนี้
นี่ก็จะชิมมันก่อนทุกอย่างทุกเมนูของพี่เอาง่ายๆสรุปฮะใครที่ชอบความกลมกล่อมของน้ำซุปดำนะครับ
นะ
ชาบูยูตอบโจทย์ให้นะครับแบบเต็มที่เลยแล้วก็ใครที่ชอบสันคอ3 ชั้นบางๆนะฮะนี่
เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ นี่ครับ น้ำจิ้มสูตรอยู่
แล้วก็สูตรเด็ดของน้ำจิ้มของเขานะฮะทั้งแบบสุกี้นะฮะแล้วก็แบบน้ำจิ้มยูนะครับที่เป็นสูตรเฉพาะบอกได้คำเดียวว่า199คุ้มเวอร์นะครับผมอ่ะคุ้มจริงฮะ
ครับผมก็ชุดใหญ่ใครชอบทานแบบว่าหลายๆคนก็สั่งชุดใหญ่ไป
อืม
499 399อย่างเงี้ยก็สี่ห้าคนนี่อิ่ม
ครับผม อิ่มแน่นอนนะครับผม
สบาย อันนี้แบบสุกี้น้ำจิ้มแบบสุกี้
สุกี้ของเขาเลยนะครับผม
ครับ
คือน้ำจิ้มสูตรเนี้ยสูตรยูเนี่ยนะครับรู้สึกว่าจะมีรสเค็มหวานเปรี้ยว
ครบรสอ่ะ
ใช่ครบรส
ครับ
แล้วก็จะมีความมันจากงาใส่งาเยอะดีครับชอบชอบคือมันเนี่ยมันต่างกันเนี่ยคุณผู้ชมฮะคืออันนี้น้ำจิ้มซุกี้ทั่วไปก็จะข้นๆ
อ่า
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ส่วนอันนี้น้ำจิ้มยูก็จะแบบ
อ่า
ที่ เร็วๆหน่อยแต่ว่าโหงาเยอะมากแต่รสชาติแซ่บมากบอกเลย
คือ เทียบแล้ว มันจี๊ดจ๊าดว่างั้น
จี๊ดจ๊าดจริงๆจี๊ดจ๊าด
จี๊ดจ๊าด
มันเป็นน้ำจิ้มซุกี้มีความจี๊ดจ๊าด
ใช่ครับผมเมื่อกี้มีสันมีอะไรอีกฮะมี
อ่าใช่
มีสันคอสามชั้นแล้วก็สันนอกครับผม
นะครับผมเป็นเขาเรียกว่า basic แต่ความไม่ basic คือเขาคัดสรรวัตถุดิบที่อร่อยแล้วก็เหมาะจริงๆแล้วก็พอดีคำฮะ
ใช่ เนาะ
แถมชุดผักให้
แถมชุดผักให้ด้วยนะครับผม
นี่ลองลูกชิ้นลูกชิ้นกุ้งนะฮะ
โอ้โห นิ้วชิ้นกุ้งเหรอฮะโอ้ตายแล้ว
ครับ เฮ้ยหรือเอาเกี๊ยวชีสดี
เอาเดี๋ยวเกี๊ยวชิ้นก็ได้
เอา
เฮ้ยเกี๊ยว
ครับพี่
เกี๊ยวชีสครับผม
ชีสโอ
เกี๊ยวกุ้งชีสครับเกี๊ยวกุ้ง
้ ลืม
โอ้โห
ครับ
ไปเลย
เจ้าของแบรนด์มาทำให้กินเองเลยนะฮะ
ครับผมยินดีครับยินดีครับ
มีคนแซวนะฮะคุณประภัสศรีบอกว่าไฟไหม้แล้วนะฮะ
ฮะ
หัวร้อนกันใหญ่แล้วตอนนี้
โอ้โห
ว่างเหรอครับพี่หนิง
เกี๊ยวกุ้งชีสใช่ไหมครับใช่ใช่
ชิ้นใหญ่นะชิ้นใหญ่นะครับชิ้นใหญ่มาก
ใจ
ชิมชาบูนะฮะครั้งแรกในวิทยุ
ฮะ เพราะว่าของเราเนี่ยส่งมาจากโรงงานก็คือส่งมาจากโรงงานเป็นแพ็คมาตรฐานมีอย.หมดทุกอย่างเก็บ freeze frozen มาอย่างดี
อ่าครับ
แล้วก็พร้อมที่จะเสิร์ฟให้ลูกค้าถึงบ้านเลยก็คือลูกค้ามีแค่เตากับหม้อแล้วก็ตะเกียบกับช้อน แล้วก็ทานได้เลย นะครับ ง่ายๆน้ำที่หัวเชื้อเราจะให้มาเนี่ยอย่างที่เราเอามาชุดใหญ่เนี่ย
แล้วน้ำเวลาใส่แล้วฮะพี่หัวเชื้อที่ให้มา ครับ
สามารถที่จะเติมน้ำเข้าไปได้เรื่อยๆครับก็ถ้าเกิดชอบแบบว่าเข้มข้นก็ใส่น้ำซุป
ยังไงฮะ
1ถุงที่เราให้มา
ครับ อ่า
กับน้ำประมาณ2ลิตร
อ๋อ
ครับแต่ถ้าเกิดว่าชอบแบบว่าเจือจางอีกก็สามารถเติมน้ำไปเรื่อยๆ
อ
แต่อย่าลืมคืรับชาบูเวลาทานไปนะครับพวกผักความหวานของผักพวก
ม
มันก็จะออกมา
ความหวานของเนื้อน้ำเนื้อต่างๆเวลาลวกเนี่ย
ใช่ใช่ มันเข้มข้น
มันก็จะเข้มข้นเรื่อยๆนัวไปในนั้น
แถวบ้านบอกมันนัวเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ปกติเนี่ยกินชาบูยังนัวเลยนะฮะ
ฮะลองซดน้ำดูครับตอนนี้น้ำเริ่มนัวแล้วฮะ
อ้าว คล่องคอเลยเอาง่ายๆเอ้า
ครับ ซดน้ำดูนะฮะ คอจะออกติดมันหน่อย
ติดมันนะ
เอาเดี๋ยวเอาแบบไม่ลวกสักหนึ่งชิ้น
ฮะจริงเหรอ
อ่าจริงหรือเปล่า
ผมจะลองชิมคุณภาพเนื้อ
โอ้โห เอานี่
โอ้โ
ฮะ
เอานี่
ห
เนี่ยมี
มาสายเหนือฮะคุณผู้ฟังครับ
นี่นี่
สายมีเปิดพิสดารด้วย
นี่นี่โอ้โหเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
นี่ ดูลายเนื้อก่อนฮะ
นี่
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 ครับผม
ลายเนื้อนี่ถือว่าคัดมาเหมือนกันนะฮะ
ครับครับ
มันแทรกทุกอนูเลยนะครับผมมีคนบอ
กินได้ จัดไปครับ
ครับ
กว่าบ้าบอกินชาบูในห้องอัดเนี่ยนะฮะคนบ้าอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
อ้าวผมจะชิมแล้วนะฮะว่าคุณภาพเนื้อเป็นยังไงความบางได้ไหมคือถ้ากิน
ครับ
ดิบได้อะแสดงว่าบางแล้วก็ดีจริง
อ่าอ่า ครับ ครับอือหือโอ้โหอย่างนี้ไปกินซ่าไปกินลูกกับ น้องพี่คงจะสู้ไม่ได้นะครับเนี่ย
คุณผู้ฟังฮะ
ดูแล้ว
อ่ะ
สดอร่อยไม่ขาว
ครับอ่ะซดน้ำหน่อยครับซดน้ำหน่อยครับซดน้ำซดน้ำ
ไม่ขาวด้วยนะครับผมนี่
เขาสายดิบมั้งกินดิบบ่อย
นี่ลองชิมน้ำ อืม
โอ้เข้มข้นมากเลย
ครับผม
เอาง่ายๆคุณผู้ฟังฮะสามารถต้มมาม่าหรือว่าวุ้นเส้นไข่เพิ่มได้เลย
ฮะ ใช่ก็แล้วแต่ชอบท็อปปิ้งต่างๆที่ลูกค้าจะเพิ่มเติมเนี่ยสามารถหามาเองในบ้านคุณอ่ะคือคุณกินในบ้านอ่ะ
ครับ เออ
คุณอยากจะเพิ่มอะไรคุณจะดูหนังฟังเพลงอะไร
ครับ
ก็มีความสุขเพราะเราอยู่ในบ้าน
ใช่ ใช่เอา
เราส่งตรงถึงบ้านครับชาบูยูเดลิเวอรี่เชียงใหม่
ครับ ส่งถึงบ้านนะฮะชาบูยูนะครับเบอร์โทรศัพท์หรือว่าหน้า
นะฮะ
Facebook Fanpage คือที่
เบอร์โทรศัพท์ก็ได้ครับ 0952345265 นะครับ
Facebook ก่อน เบอร์
0952345265 add ไลน์เบอร์นี้เลยได้เลยนะครับแล้วก็หรือไม่ก็ดูในเพจนะครับชาบูยูเดลิเวอรี่เชียงใหม่นะครับผมชาบูยูชาบูของคุณ
เพจไหม search ไป ครับ
นะครับผม
ชาบูของคุณนะครับคุณโซโมบอกว่าเห็นแล้วหิวเลยนะครับผมดีเจส้มโอนะฮะอ่ะนะครับผมเป็นยังไงฮะกินดิบก็อร่อยฮะ
อันนี้ไม่หยุดเลยครับ
ปักหมุดกินยาวๆตอนนี้พี่
อร่อยเอ้าเดี๋ยวถามมันก่อนฮะ
อืม
เวลาสั่งไปเนี่ยถ้ายังไม่อยากกินอ่ะสั่งไป
ครับ
freeze ไว้ในตู้เย็น
ได้ครับได้ครับเก็บได้
ระยะเวลานานแค่ไหนฮะ
3 เดือนครับ
3 เดือนเลย
โอ้โห3
ครับผม
โอ้โห
เดือน
เอาเป็นว่าช่วงถ้าแบบว่าจะมีดอกสองกลับมาหรือว่ายังไงก็ช่างหรือว่าที่เก็บไปไหนอะ
ใช่อยากสต็อกไว้
สต็อกไว้ได้เลย
ครับผม
จะเป็นเซตอะไรยังไงก็ได้เก็บไว้ในช่อง freeze
คือเราแนะนำก่อนว่าอาหารของเราเนี่ย
ครับ
ทำมาเป็นสดๆละแล้วเราก็นำไปฟิตเลย
อืม
นะฮะไม่ได้ว่าเอาทิ้งไว้นะก็คือเราฟิตไว้เพื่อ
ครับ
การที่จะเอาไว้สำหรับ Delivery โดยเฉพาะ
เอาไว้ส่งเลย
เพราะว่าใช่เพราะว่าไปไม่ว่าจะไปเป็นห้างต่างๆใช่ไหมครับก็จะเห็นอาหารพวกแช่แข็งอยู่แล้วเวลานำมากินก็ละลายน้ำสักหน่อยหนึ่ง
ครับ
ก็คือเอาแช่น้ำทิ้งไว้
แช่น้ำเนาะ
สัก ชั่วโมงหนึ่ง
การละลายน้ำแข็งคือที่ดีที่สุดคือแช่น้ำไว้
ครับผม
ใช่ไหมครับ
แช่ในทั้งถุงเลยนะฮะทั้งถุงอย่าไปถอดแล้วมาแช่นะ
ทั้งถุงเลย แสดงว่าใส่ถุงปลอดภัยกว่าแล้วก็แช่เลย
ถูกต้องเพราะว่า ถูก <laughs> ครับ <laughs> ไปไม่เป็นจริง
อ้าวเดี๋ยวค่อยไปแล้วกันนะครับพี่อ้าวก็แช่ไว้นี่แหละตามเทคนิคของการกินชาบูที่ถูกต้องนะต้องสั่งล่วงหน้าไหมฮะถามพี่เอ๋ก่อน
ครับผม ก็ถ้าสมมุติว่าลูกค้าเราจะส่งเป็นรอบนะครับก็คือรอบเช้าก็คือ10 โมงเช้า
ครับ
จนถึงประมาณบ่ายๆนะครับ แล้วก็รอบต่อไปก็คือช่วงเย็นก็ประมาณหลัง4 โมงเย็นไปแล้วนะครับ
อืมก็จะมีรอบระยะเวลา
เราจะส่ง แล้วใช่ฮะเราก็ดูคิวครับถ้าสมมติว่าระยะทางลูกค้าบ้านลูกค้าอยู่ใกล้ไกลเราก็จะจับการจัดส่ง
ครับ
ให้ทัน
ครับ
เวลา
แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ที่สั่งทุกวันนี้เป็นยังไงฮะเป็นใครบ้างฮะ
ตอนนี้ก็คือมีกระจายไปทั่วเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือว่าคนทำงานมีการสั่งแล้วสั่งอีกด้วยนะฮะ
ครับผม อืม ครับสั่งแล้วสั่งอีกคือติดใจอ่ะ
ลูกค้า ก็คือ สั่งมาปุ๊บติดใจ
อืม
ก็สั่งเพิ่มเนี่ยครับก็มี
ครับ อ่ะแค่นี้สั้นๆง่ายๆว่าอร่อยไม่อร่อยก็มีสั่งเบิ้ลแล้วฮะคุณผู้ฟังครับ
2ชุด3ชุด ครับ ครับผม
Okay.
ครับ
ผมอ่ะไปดูคอมเมนต์สักหน่อยฮะพี่เอ๋ฮะมีใครแชร์อะไรบ้างฮะ
ฮะฮะ ครับผมครับผม
คุณแป้งนะจ๊ะบอกว่าแจ๋วเลยครับผมอ้าวแจ๋วต้องสั่งฮะ
ครับผม ครับผมแต่ว่าสั่งเลยครับ
แจ๋วต้องสั่งครับผม
ดูเพจได้เลยครับผม
แซ่บเวอร์ค่ะรับประกันความอร่อยฮะคุณสิรินทาแสนนางชนนะครับผมคนเสื้อลายข้างหลังบอกให้เขาหาข้าวกินเถอะมันหิวมากดูไม่ออกนะครับผม
ครับผม
นะครับผมอันนี้มัน
ก็ของมันลำนะเว้ยเนาะ
เป็นคอนเซปต์มันนะครับผม
เออครับ
ไข่มันลำฮาลำนะครับผมไข่มาหิวฮาหิวนะครับ
ครับผม แม่น
ครับ
ผมโอ้โหถือว่าเพลินมากเลยฮะเป็นการกินชาบูครั้งแรกที่ตื่นเต้นมาก
ครับ โอ้
ของโน่หมดหรือยังครับมาเดี๋ยวพี่เสิร์ฟมา
ๆอ้าวมาเลยครับ ครับพี่ขอบคุณครับ
มาเดี๋ยวพี่เสิร์ฟให้
โห
อร่อยฮะสรุปง่ายๆ
ยิ่งลวกนานเนี่ยรสชาติยิ่งเข้มข้นเนื้อไม่กระด้างด้วย
อ่า น้ำจะ
เนื้อไม่กระด้างน้ำจิ้มสูตรยูที่เขาบอกพิเศษเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นครับหมายถึงว่าไม่เคยกินที่อื่นมาเลยแล้วก็ที่อื่นก็ไม่เหมือนเขาท้ามาแล้วฮะถ้าที่ไหนเหมือนบอกมาเลยนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
ผม
ไม่มีใครเหมือนแน่นอนเพราะว่าพ่อค้ายังจำสูตรไม่ได้เลย
Okay.
ครับผมอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
ใช่ครับผมไม่เหมือน เฮ้ยสุดยอดเลยนะครับลักษณะเล่นบ่อยด้วยนะครับผม
ครับผมเอาพี่โน่
ครับผม
โอ้ขอบคุณมาก
โอ้
รอบนี้ก็ถือว่าชาบูหกเต็มกางเกงเลยนะฮะ
อ๋อเรา